ครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับผมบุญเลิศ บูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เรียนยืนยันครับว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมครับในการจะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงาน กีฬาของเยาวชนครั้งที่ สามสิบแปด รวมทั้งงานกีฬาอาวุโสครั้งที่ห้านะครับซึ่งจะจัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เรียนครับว่าเชียงใหม่เองครับเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่มีความพร้อมสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะครับในเรื่องของการจัดแข่งกีฬาแล้วก็อีกทั้งเชียงใหม่เองครับเป็นเมืองที่มีสถาบันการศึกษาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในโอกาสที่จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งสองแบบแบบนี้ครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เรียนยืนยันครับว่าเราเองจะเป็นหน่วยงานหลักครับที่เข้าไปช่วยเหลือในการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งสองประเภทนี้อย่างเต็มที่นะครับการดูแลต้อนรับนักกีฬานะครับการจัดพิธีเปิดพิธีปิดที่ยิ่งใหญ่นะครับรวมทั้งช่วงเวลาดังกล่าวครับคงจะเป็นช่วงหนึ่งที่เชียงใหม่มีความสวยสดงดงามนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เองจะได้เป็นหน่วยงานหลักครับในการตกแต่งเมืองสร้างเมืองให้สวยงามเพื่อจะรองรับนักกีฬารองรับนักท่องเที่ยวต่างๆที่จะมาเยือนในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยความยินดีครับ